มึงจำคำกูไว้นะ มึงทำให้เสียดินแดนเมื่อไหร่ มึงจะไม่มีแผ่นดินอยู่
นี่ดอกเตอร์อานนท์ชี้หน้าเลยระวังไว้ ระวังจะไม่มีแผ่นดินอยู่นะ เออ อุ๊งอิ๊งใกล้แล้วใกล้แล้วระวังจะไม่มีแผ่นดินอยู่นะจะทำให้ นะประเทศชาติเนี่ยเสียดินแดนเนี่ยนะครับนี่ดอกเตอร์อานนท์เขาเตือนไว้ อุ๊งอิ๊งเอ้ยเห็นแววแล้วนะเจ้าผู้ชม ดูทรงดูท่าแล้วนะ คิดว่าน่าจะได้ไปอยู่กับอาปูเร็วๆนี้แหละ เออ <laughs> นะนายกอุ๊งอิ๊ง นายกตามสั่ง นะครับ ดูทรงแล้วนะพ่อสั่งอะไรมาก็พูดไปตามนั้นนะอืม อืม นะพ่อพ่ออะไรครับพ่อพ่อมันบอกว่า อ๋อพื้นที่ทับซ้อนแบ่งกันห้าสิบห้าสิบ ลูกก็มาลูกมันก็มาพูดต่อเลยอ๋อ เอ็ม โอ ยู ยกเลิกไม่ได้ค่ะเป็นพื้นที่ทับซ้อนค่ะเดี๋ยวพม่าฟ้องค่ะเออ เออดูสิครับ นะเรียกว่านายกร่างทรงดีกว่า <laughs> นะเห็นแววเห็นอนาคตแล้วอืมไอ้พวกเสื้อแดงนะก็เชิญเชียร์ต่อไปเถอะ เชียร์ต่อไปดีแล้วนะ เออทุกวันนี้ไอ้พวกเสื้อแดงก็บอกว่ายังทำถูกต้องแล้วที่ว่าไม่ยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทำถูกต้องแล้วเออ นะ มึงเชิญเชียร์ต่อไปเลยนะเดี๋ยวมึงจะได้ไปอยู่กับอาปูเร็วๆนี้แหละ อืม นะ ไม่รู้จักอันไหนถูกไม่ได้ไม่รู้จักอันไหนถูกอันไหนผิดไม่รู้จักแยกแยะ หลับหูหลับตาเชียร์ นะครับ เออ ตกลงเกาะกูดเป็นของไทยแต่พื้นที่เป็นทับซ้อนมันมีประโยชน์ตรงไหนว่ามันมีประโยชน์ตรงไหนถามหน่อยเถอะ ไอ้พื้นที่ทับซ้อนน่ะนะ เออระหว่างเป็นพื้นที่ทับซ้อนกับเป็นเป็นเป็นพื้นที่ของประเทศไทยเลยเนี่ยนะบอกแล้วบอกอะไรนะ เออเป็นการสั่งสอนฮุนเซนสั่งสอนอะไรไม่ทราบ มึงสั่งสอนอะไรกัน ตลกนะ เออ มีการมาอวยบอกนี่แหละ เอ็ม โอ ยู นี่แหละดีแล้วเป็นการสั่งสอนฮุนเซนเป็นการสั่งสอนกัมพูชา สั่งสอนแบบใดไม่ทราบ เออ งงเหมือนกันงงกับไอ้ตรรกะเสื้อแดงเหมือนกัน บอกว่ามี เอ็ม โอ ยู อ่ะดีแล้วเป็นการสั่งสอนกัมพูชา สั่งสอนอะไรวะ ฮะ แบ่งกันพื้นที่ห้าสิบห้าสิบนี่เป็นการสั่งสอนกัมพูชาเหรอ งงไหมท่านผู้ชม เออ นะโอ้โห มีการอะไรนะมาหาว่าเราบิดเบือนอีกเอ้า บิดเบือนอะไรวะ ก็ไอ้ทักษิณมันก็พูดจริงๆอ่ะ เออหรือไอ้ทักษิณมันบิดเบือนอ่ะ อันนี้มันเป็นคำพูดของทักษิณนะ มึงมาหาว่าบิดเบือนได้ยังไงอ่ะ ทักษิณมันพูดเองบอกพื้นที่ทับซ้อนแบ่งกันห้าสิบห้าสิบเนี่ย เออ บิดเบือนอะไรวะ งงวะ งงกับคำพูดไอ้พวกเสื้อแดงวะพอพูดจริงก็หาว่าบิดเบือนโอ้งงมากเลยโอ้ยกูไม่รู้จะงงยังไงแล้ว นะครับ มึงเชิญเชียร์ต่อไปนะเออมึงเชิญสนับสนุนต่อไปดีแล้วนะฮะจะได้เห็นอีอุ๊งอิ๊งนี่ไร้แผ่นดินอยู่เร็วๆนี้ เออ นะ โอ้โหใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับใกล้จะได้อยู่กับไอ้ปูแล้ว นะ มึงไม่เห็นไอ้ปูอ่ะนะ ไร้แผ่นดินอยู่อ่ะเออ มึงไม่สงสารลูกสงสารเต้าเลยนะไอ้ทักษิณนะ เออ ลูกเต้ามึงก็ยังทำได้นะครับขนาดน้องสาวมันยังทำได้ภาษาอะไรกับลูกเต้ามันใช่ไหม เออ นี่แหละคนเรานะเดี๋ยวรอดูเวรกรรมมีจริงแน่นอนไม่ต้องห่วง นะขายชาติขายแผ่นดินเมื่อไหร่นะเออนั่นแหละได้ไปอยู่กับอาปูแน่ๆ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ